วันนี้จะทำพายนะคะ พายแอปเปิ้ลที่เก็บ เมื่อวานนะคะ เดี๋ยวจะล้างแล้วก็ ปอกเปลือกก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ แอปเปิลไม่มีสารเคมีแอปเปิลไม่ได้ฉีดยานะคะ แอปเปิลนะคะ พอเราปอกเปลือกไป สักพักนะคะ มันก็จะเป็นสีหมองๆแบบนี้เนาะ สีแอปเปิลมันก็จะเปลี่ยน ถ้าเราอยากให้มันสีสดขาวสวยนะคะ เราก็แช่น้ำเกลือนะคะ แต่ว่าวันนี้แม่นิกจะทำพายนะคะ จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็พอเราใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ใส่ส่วนผสมอย่างอื่นเข้าไปแล้วนะคะ มันก็สีมันก็เปลี่ยนอยู่ดี เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่จำเป็นนะคะ ที่จะแช่น้ำเกลือนะคะ แม่นิกจะใช้แป้งพายสำเร็จรูปนะคะ บางครั้งนะคะ บางครั้งแม่นิกก็ทำแป้งเอง นวดแป้งเองนะคะ แต่ว่ามัน ค่อนข้างจะยุ่งยากหน่อยนะคะ แต่วันนี้ทำแบบง่ายๆดีกว่า เผื่อใครที่ ไม่มีเวลานวดแป้ง จะได้ ทำเองได้ง่ายๆนะคะ นี่มันเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ก่อนนะคะ แล้วเรามาหั่น หั่นแอปเปิลกันค่ะ แม่นิกจะหั่นแบบนี้นะคะ นี่แม่นิกจะ หั่น เป็นชิ้นวนไป รอบๆแกนมันนะคะ ตรงนี้นะคะ แม่นิกก็ จะตัดออกให้หมดเลย เพราะว่ามันยังเหลือทิ้งไปก็เสียดายนะคะ แล้วแม่นิกก็จะหั่นเป็นชิ้นบางๆประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่คนด้วยนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องหั่นเหมือนแม่นิกนะตัวเองชอบแบบไหนถนัดแบบไหนก็หั่นแบบนั้นนะคะ แต่แม่นิกชอบแบบนี้ นะคะ หั่นไปเรื่อยๆ จนหมดนะคะ นี่หั่นแบบไหนก็ได้ จะซิกแซกหรืออะไรก็ได้ ให้มันได้เท่า เดี๋ยวแม่นิกจะบอกเอ่อเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ เคล็ดลับของแม่นิกเอง ทุกครั้งที่แม่นิกทำพายนะคะ แม่นิกก็จะชิมแอปเปิลดูก่อนนะคะ ว่าแอปเปิลมันรสชาติเป็นยังไง เพราะว่าแอปเปิลแต่ละพันธุ์นะคะ บางพันธุ์มันก็หวานเนาะ บางพันธุ์มันก็เปรี้ยว มันไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเราเจอแอปเปิลที่มัน เปรี้ยวหน่อย เราก็จะใส่น้ำตาลเยอะหน่อย แต่ว่าแอปเปิลที่มันหวานอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะชินเองนะคะ สีแอปเปิลมันก็จะเปลี่ยนเป็นปกตินะ มันมันไม่ได้เสียนะ เพราะว่า แอปเปิลเวลาเราหั่นทิ้งไว้นานๆ สีมันก็จะช้ำๆแบบนี้ค่ะ แอปเปิลแม่นิกชิมแล้วแอปเปิล ไม่เปรี้ยวไม่หวานกำลังพอดี แม่นิกก็จะไม่ใส่น้ำตาลเยอะ แม่นิกก็จะใส่น้ำตาลพอให้มัน เคลือบทุกชิ้นของแอปเปิลนะคะ แม่นิกก็จะโรยลงไปโรยน้ำตาลลงไป แล้วแม่นิกก็จะคนนะคะ จะค่อยๆคน แล้วก็จะดูว่าแอปเปิลทุกชิ้นน่ะน้ำตาลมันเคลือบหมดหรือยัง เนี่ยค่ะคนเข้าไปอย่างเงี้ย ให้น้ำตาลมันเข้าไป ทุกชิ้นของแอปเปิล เนี่ยค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อยน้ำตาลนะคะ แล้วก็แป้งนะคะแป้งอย่าใส่เยอะนะคะเพราะว่าถ้าใส่เยอะมันจะข้นนะคะ มันจะแข็ง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะประมาณนี้นะคะ โรยลงไปนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ โรยเกลือไปนิดนึงแล้วก็ผงอบเชยนะคะอบเชยผงนะคะซินนามอนบ้านเราเขาเรียกว่าอบเชยนะคะ ใช่ไหมคะ <laughs> อบเชยแต่ว่าเป็นเป็นที่เขาทำมาเป็นผงๆอยู่แล้วนะคะอย่าใส่เยอะนะถ้าใส่เยอะเดี๋ยวจะฉุน มันขึ้นอยู่กับเราด้วยแหละถ้าเราชอบกลิ่นเราก็ใส่เยอะได้ ชอบกลิ่นชอบสีมันช่วยในเรื่องกลิ่นแล้วก็ช่วยในเรื่องสีของพายให้มันออกมาเป็นสีสวยสีน้ำตาลนะคะ นี่นะคะแป้งที่เราแกะกล่องออกมาพักไว้นะคะ ชิ้นหนึ่งเอาไว้ข้างบนนะคะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเอาไว้ รองแอปเปิลข้างล่างนะคะ เดี๋ยวมินิกวางชิ้นนี้ไว้ก่อน โอเคค่ะเนี่ยเราก็จะ คลี่แป้งเขาที่เป็นแผ่นๆม้วนๆมา จากในกล่องนะคะแม่นิกลืมบอกว่า ถาดถาดอบนะคะถาดอบใสๆแบบนี้นะคะแม่นิกลืมบอกลืมให้ดูตอนแรกแบบนี้นะคะ แม่นิกจะหั่นเนยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะบางคนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะแต่แม่นิกชอบ เพราะว่าถ้าใส่เนยลงไปแม่นิกรู้สึกว่ามันจะจะนุ่มอะ หอมด้วยนุ่มด้วยมันเป็นเนยจืดนะไม่ใช่เนยเค็ม แม่นิกก็จะใช้มีดนะคะ กรีดลงไปประมาณนี้นะคะเป็นช่อง นะคะ แม่นิกจะใช้ไฟต่ำในการอบนะคะสามร้อยห้าสิบองศาฟาเรนไฮต์ก็หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสนะคะแม่นิกจะอบสัก ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะ หนึ่งชั่วโมงไฟต่ำ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ